สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนทุกท่านนะครับพบกับวีระพันธ์ Channel นะครับวันนี้ผมจะมา รีวิวนะครับผมแล้วก็ถ้าใครมีก็เสนอมาขายได้นะครับตัวนี้เหรียญหนึ่งบาทเหรียญห้าบาทครุฑนะครับผม เรามาถึงห้าบาทครุฑแล้วนะครับครุฑเก้าเหลี่ยมนะครับนั่นก็คือปกติแล้วครุฑเนี่ย ตัวเนี้ยมันจะมีทั้งหมดอยู่ทั้งหมดสี่บล็อกด้วยกันนะครับบล็อกหนึ่งบล็อกสองบล็อกสามบล็อกสี่นะครับบล็อกหนึ่ง อ่าบล็อกที่มีราคาและบล็อกที่สวยนะครับก็จะเป็นบล็อกสองนะครับนี่ครับบล็อกสอง สวยๆที่ หายากแล้วก็สวยๆหน่อยราคาผ่านใช้ก็หลักสิบถึงหลักร้อยแล้วก็ ถ้า ยู เอ็น ซี นะไม่ผ่านใช้เราก็ต้องมาดูกันที่หน้าตาของครุฑนะครับหลักหลายพันหลักหมื่นยังมีครับผมโอเคเนาะถ้าครุฑสวยๆก็มีแน่นอนครับหลายพันแน่นอนครับอ่ะโอเคเนาะ แต่ว่าหน้าต้องชัดนะครับเขี้ยวมีจะงอยปากหรืออะไรพวกเนี้ย ตาครุฑหรืออะไรทรงเครื่องอะไรที่มันนะก็คือไม่ผ่านใช้ครับ ยู เอ็น ซี ครุฑรุ่นนี้นะครับ หน้าตามันหน้าตาของเขาบล็อกมันจะตื้นอยู่แล้วครับถึงแม้จะแกะถุงหน้าครุฑก็ไม่คมครับบางเหรียญครับเราต้องคัดเหรียญที่สวยที่สุดนะครับ ไป ไปเกรดหรืออะไรพวกนี้ครับหน้าครุฑจะสวยแล้วก็ แล้วก็บล็อกต่อมาก็จะเป็นบล็อกสี่นะครับแล้วก็บล็อกหนึ่งแล้วก็บล็อกสามตามลำดับนะครับ เขาเรียงตามความสวยของของตัวนี้เนาะ ของเครื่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 องทรงครับผมนะครับ แล้วก็มาอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นบล็อกเหรียญห้าบาทพระเศียรเล็กนะครับบล็อกตัวอย่างนะครับผมตัวนี้ เขาไม่ได้ระบุจำนวนว่ามันจะผลิตเท่าไหร่นะครับผมให้ดูตรงนี้นะครับ น้ำหนักเก้ากรัมนะครับผมขนาดยี่สิบเจ็ดมิลนะครับห้าบาทนะครับ แล้วก็ราคาประเมิน ยู เอ็น ซี นะครับตัวนี้ผม ให้ดูของจริงนะครับ มาถึงมือสดสดร้อนๆครับตัวนี้ผมซื้อมาอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน บวกนะครับต้องบอกก่อนนะ อ่ะนะครับ สภาพ ยู เอ็น ซี เลยนะครับผมนะครับ เรามาดูด้านหลังกันจุดข้อสังเกตก็จะเป็นครุฑเนาะเรามาดูด้านหลังกันนะครับ เออด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้าก่อนด้านหน้าก็มีข้อเปรียบเทียบนะครับด้านหน้าเนี่ยให้ดูครับ พระเศียรเนี่ย เหรียญปกติพระเศียรจะเล็กจะใหญ่จะใหญ่นะครับผมแต่ว่าตัวเนี้ยพระเศียรจะเล็กเห็นไหมครับ มีปลอมออกมาครับแต่มันไม่มันมันปลอมเป็นคนละเนื้อครับน้ำหนักก็ไม่ได้นะครับผมแล้วก็หลายๆสิ่งหลายๆอย่างมัน มันผิดนะครับผิดบล็อกนะครับตัวนี้ครับพระเศียรใหญ่นะครับตัวนี้พระเศียรเล็กตัวนี้เป็นเหรียญหายากนะครับตัวนี้เป็นเหรียญหาง่ายเอาตรงๆเนาะ ส่วนนะครับผมด้านหลังนะครับ บอกก่อนแล้วนะครุฑนะครับผมจะแตกต่างกันตรงที่ว่า ปีกครุฑเนี่ยจะใหญ่กว่านะครับตัวครุฑมันใหญ่กว่าอยู่แล้วครับเนี่ยครับแล้วก็ขารูปร่างอะไรต่างๆนะครับคือจะเล็กกว่านะครับคือมันไม่ค่อยสวยเขาก็เลยทำเป็นบล็อกตัวอย่างออกมาเฉยๆ แต่ว่าไม่รู้จำนวนการผลิตนะครับผมตัวนี้นะครับถ้าเพื่อนๆสนใจเจอแล้วก็ ทักมาหาผมได้ครับยินดีรับซื้อครับ ตามตามสภาพนะครับตามสภาพของเหรียญเลยนะครับผมตัวนี้ผมซื้อมา เดี๋ยวผมจะประกาศรับซื้ออีกทีหนึ่งว่ารับซื้อราคาเท่าไหร่นะครับแล้วก็รับรับซื้อราคาเท่านี้ตามหนังสือนี่แหละครับ แล้วก็ ต้องดูว่ามันสภาพไหนด้วยนะครับผมถ้าสภาพเละๆมาโอ้โห ยับเยินมานี่ก็จะให้รับเป็นหมื่นมันไม่ใช่นะครับผมโอเคนะครับ ยังไงก็ ฝากเพื่อนๆกดติดตามแล้วก็ กด Subscribe นะครับกดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับผมแล้วก็เพื่อนๆก็ส่งเหรียญมาขายได้นะครับผม ตามที่ผมทิ้ง ไอ ดี ไลน์ ไว้ทุกคลิปนะครับลองหาดูนะครับเพราะว่าผมทิ้งไว้อยู่นะครับผม โอเคครับยังไงก็วันนี้ก็สวัสดีครับผมขอบคุณครับ